วิทย์มากเลยอยากไปโรงเรียน ปิดเทอมมาตั้งนานยืดเส้นยืดสายหน่อย เปิดติดปากกดปากมากปิดเทอม ใครว่าฉันบุรีฉัน จะเตะชักเลย ใครว่าฉันบุรีฉัน จะเตะชักเลย นี่ไง
คิตตี้เอ้ยลูกแต่งตัวเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ
แล้วทำอะไรอยู่จ๊ะป่านนี้ยังไม่ออกจากห้อง หนู
กำลังเต็มของอยู่ค่ะ
โอเคโอเคทานข้าวไหมจ๊ะทานข้าวเช้าไหม
ทานค่ะ
โอเคนั่งเลยเดี๋ยวแม่จัดการให้นะจ๊ะ
ไม่เห็นแม่
รอแป๊บหนึ่งสิจ๊ะ
โอเค แม่คะหนูตื่นเต้นที่สุดเลยวันนี้ ไข่ดาว ทานแล้วนะคะ
จ้าทานให้อิ่มนะจ๊ะ
งามลอย ต้องเมียกินด้วยกันไหม
ไม่กินเหมียวไม่ชอบกินเลยเดี๋ยวเหมียวจะไปหาหนูแถวๆนี้กินได้ไหมอะ
โอเดะ ไม่หนูเลยเหรอ
ใช่คิตตี้ หนูในบ้านนี้ไงอร่อยที่สุดเลย
ไม่ได้นะจ๊ะเจ้าเหมียว
ก็เหมียวอยากกินหนูนี่นา
นะคะหนูอิ่มแล้วนะ
จ้า ตั้งใจเรียนนะเปิดเทอมวันแรกน่ะ
ค่ะ ลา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  ไปโรงเรียนดีกว่า แวะซื้อของร้านเจ๊หน่อยดีกว่าวันนี้ไปโรงเรียนสายนิดนึง แวะซื้อของหน่อย
สวัสดีจ้าคิตตี้
สวัสดีค่ะ
เอาอะไรจ้าวันนี้
เอา
โอเค100
เค้กค่ะเจ๊คะวันนี้เป็นไงบ้าง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
ก็เจก็สบายดีนะจ๊ะคิตตี้แล้วคิตตี้ล่ะ
ก็สบายดีเหมือนกันเลย ของอร่อยเต็ม ขออันนี้อันนึงได้ไหมคะ
ได้จ้า
โดนัท
โอเคโอนัทนะคะ อ๋อทานเยอะนะจ๊ะวันนี้
ค่ะต้องเพิ่มพลังนิดนึง ไปแล้วนะคะ ใกล้จะ10 โมงแล้วรีบไปดีกว่าบินเลยดีกว่า วันนี้คงไม่ได้เรียนหรอก วันนี้ครูบอกว่าให้มาจัดเตรียมห้อง เพราะคุณครูจะใช้เราเหยียบมันนี้ ว่าสวัสดีเพื่อน
โอ้ยคิดถึงเธอจังเลยคิดถึงเธอจังเลย ว่ายังไงคิตตี้โอ้โหไม่เจอกันนานนะ เป็นยังไงบ้างล่ะสบายดีไหม
สบายดี
โอ้ยเธอนี่ดูสวยขึ้นมากเลยนะ
ขอบใจจ้ะ
ว้าคิตตี้ ไม่เจอกันตั้งนานนะ เธอก็ยังเหมือนเดิมนะ หืม
ว่ายังไงล่ะลูกโป่ง
เธอก็ยังเหมือนเดิมเลยนะ
ว่าเธอสวยขึ้นนะ
เหรอ ขอบใจนะ
ไอ้กอกเล่นเร็ว เป็นไงล่ะพวกเธอสบายดีไหม
ฉันสบายดีนะ
ฉันก็สบายดีจ้า
คิตตี้สวยขึ้นมากเลยนะ
ใช่ใช่ ขอบใจนะ
โอ้คิดถึงมากเลย เราไม่ได้นัดเจอกันเลยนะ ปิดเทอมเนี่ย
จ้าคิดถึงมากเหมือนกัน
วันนี้คงไม่ได้เรียนหรอกนะ วันนี้ครูนัดให้มาจัดโต๊ะจัดห้อง เช็ดโต๊ะเช็ดห้องรอเรียนวันพรุ่งนี้นะคิตตี้นะ
อ๋อฉันอ่านร้านแล้วล่ะ
โอเค
คิดถึงทุกคนมากเลยนะ
ใช่ใช่เราก็คิดถึงเธอเหมือนกันไปเราไปช่วยคุณครูจัดห้องกันดีกว่า
โอเค
มาเด็กๆ มาช่วยคุณครูจัดห้อง ทุกคนจัดเตรียมเช็ดโต๊ะของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ
ฉันเจ๊โจ๊ะของตัวเอง เราแยกย้ายกันได้แล้วตามฉันมาทำไม
โอเค โอเค เดี๋ยวฉันจะไปหาเช็ดโต๊ะตรงนู้นดีกว่า นี่เธอ
ได้หรอ
เธอมีอุปกรณ์ เธอมีดินสอปากกาใหม่กล่องดินสอใหม่ไหมล่ะ
ไม่รู้
ทำไมถึงตอบว่าไม่รู้ว่าเธอไม่มีของใหม่เลยเหรอ นี่ไงฉันมีกล่องดินสอใหม่ด้วยเนาะ
อ่ะ
เนี่ย เป็นลายโดเรมอนด้วย
โดราเอมอน
ว้ายเชยจังเลยลายโดเรมอน
นี่แหละ เช็ดหน้าต่าง คือ
อ่ะเช็ดโต๊ะแล้วล่ะ
อ่ะฉันเช็ดกระจกดีกว่า คุณไม่ช่วยฉันเช็ดเร็ว
ฉันมาแต่เช้าแล้วฉันเช็ดเสร็จแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรฉันเช็ดกระจกทั้งหมดเอง แฮปปี้ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย พอแล้วล่ะ น่าจะสะอาดแล้วล่ะ ป่ะเราทำเสร็จแล้วไปหาอะไรกินกันไหม ไหน ป่ะเราไปกินของข้างนอกกันดีกว่า บาย
ทำความสะอาดห้องเสร็จครูบอกว่าให้เรากลับบ้านได้เลยนะ
โอเคได้เรากินเสร็จแล้วก็กลับมากันเลยเนาะ
โอเค
ยังไงโรงอาหารอยู่ใกล้ๆเลย มากินกันเร็ว
กินอะไรดีเนาะ คิตตี้เธอกินอะไรอ่ะ
ฉันหล่อฉันมี ข้าวปั้น
ข้าวปั้นตลอดเวลาเลยเหรอ
มันอร่อย
โอ้ข้าวปั้นตลอดเวลาเลยเหรอ
ขนมปังแล้วก็
ขนมปังด้วย
น้ำ
โอ้ฉันอิ่มแล้วล่ะ
วันนี้แม่บอกว่า หากกลับบ้านดึกเรากลับก่อนนะ
โอเค bye bye โชคดีนะคิตตี้พรุ่งนี้เจอกัน
โอเค bye bye แม่ขากลับมาแล้วล่ะ
อ้าวทำไมกลับเร็วจังคะวันนี้
วันนี้ไม่ได้เรียนนะคะแม่แค่ไปจัดห้องจัดโต๊ะ
อ๋อ ต้องเตรียมความพร้อมเหรอลูก
ใช่
โอเค เหนื่อยไหมล่ะวันนี้
เหนื่อยมากเลยค่ะ
อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ทานข้าวแล้วก็นอนพักผ่อนนะจ๊ะพรุ่งนี้จะได้ตั้งใจเรียน
ค่ะแม่